ครับในช่วงวันที่ 25-26 มีนาคมศกนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินทางเยือนบรูไนดารุสซาลามอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของ ทางรัฐบาลของบรูไนดารุสซาลามนะครับโดยมีผู้บริหารระดับสูงอาทิพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายปิติพงษ์พึ่งบุญณ อยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นต้นร่วมในคณะด้วยนะครับ สำหรับการเดินทางเยือนบรูไนดารุสซาลามอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ก็ถือเป็นประเทศอาเซียนลำดับที่ 6 นะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของผู้นำอาเซียนในการแนะนำตัวเองในการเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่นะครับและยังเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีบรูไนในฐานะที่พระองค์ท่านทรงเป็นผู้นำอาวุโสที่สุดของอาเซียนโดยจะมีการหารือทวิภาคีระหว่างทางฝ่ายของไทยและฝ่ายบรูไนดารุสซาลามเพื่อกระชับความสัมพันธ์และยืนยันความร่วมมือกับบรูไนดารุสซาลามทั้งในกรอบทวิภาคีแล้วก็ระดับผู้ภาคีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับความสัมพันธ์สองประเทศก็มีความราบรื่นในทุกด้านและทุกระดับนะครับโดยเฉพาะในระดับราชวงศ์และระดับรัฐบาลมีการแลกเปลี่ยนการเยือนอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นบรูไนดารุสซาลามมีความโดดเด่นที่สำคัญคือมีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มั่นคงโดยสมเด็จพระราชาธิบดีทรงเป็นศูนย์รวมของประชาชนและการบริหารประเทศ ประเทศมีความมั่งคั่งมีความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะทางด้านทรัพยากรน้ำมัน สำหรับภารกิจในการเยือนของท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินทางออกจากท่าอากาศยานทหารบน.6 ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติบรูไนแล้วก็จะเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติบรูไนในเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับโดยจะมีพิธีต้อนรับตรวจแถวทหารกองเกียรติยศณท่าอากาศยานนานาชาติบรูไนหลังจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งบรูไนดารุสซาลามณพระราชวังอิสตานานูรูอิมานเพื่อหารือทวิภาคีกับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนและทั้งสองฝ่ายนะครับจะร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการเกษตรระหว่างไทยบรูไน ในช่วงค่ำวันเดียวกันสมเด็จพระราชาธิบดี แห่งบรูไนนะครับพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะณพระราชวังนะครับ และท่านนายกรัฐมนตรีและคณะก็จะเดินทางกลับประเทศไทยโดยเดินทางถึงท่าอากาศยานทหารบน.6 ในวันพฤหัสที่ 26 มีนาคมเวลา 10:25 น.ครับ ท่านี้ในการเดินทางในครั้งนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ร่วมเดินทางไปด้วยเพราะว่าก็จะมีการ ลงนามในบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางด้านการเกษตรระหว่างสองประเทศด้วย ซึ่งทางรัฐบาลบรูไนดารุสซาลามก็มีความสนใจที่จะแลกเปลี่ยนในทางวิชาการทางด้านการเกษตรกับไทยในหลาย ๆ ด้าน ทั้งทางด้านการเกษตรโดยทั่วไป และก็เรื่องของการประมงด้วยนะครับ นอกจากนั้นไทยก็มีความสนใจที่จะร่วมมือกับบรูไนในเรื่องของความร่วมมือทางด้านอาหาร และก็สินค้าฮาลาลซึ่งก็ ทางบรูไนดารุสซาลามก็มีความก้าวหน้าในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งไทยก็จะสามารถได้เรียนรู้จากทางบรูไนดารุสซาลามนะครับ แล้วก็จะได้มีความร่วมมือในเรื่องนี้กันต่อไปในอนาคตครับ
มีด้านเรื่องการท่องเที่ยวมีไหมครับท่านโฆษก
ครับ ใน เวทีการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศนี่ก็มีความร่วมมืออย่างต่อเนื่องในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของอาเซียน ซึ่งมีความร่วมมือในเวทีผู้ภาคีในเรื่องของการท่องเที่ยวในเวทีอาเซียนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระหว่างสองประเทศก็มีความร่วมมือกันระหว่างการท่องเที่ยวของสองประเทศอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการส่งเสริมความสัมพันธ์โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวก็เป็นสิ่งซึ่งทางรัฐบาลเราดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
MOU เรื่องของการเกษตรนะครับท่านโฆษกมันมีเนื้อหารวมไปถึงการที่เรามีนโยบายที่จะผลักดันสินค้าเกษตรของเราไหมครับการคุย
ก็ ความร่วมมือผ่านทางบันทึกข้อตกลงนี้ก็น่าจะเป็นการร่วมมือกันในหลาย ๆ มุมมองนะครับในหลาย ๆ ด้านด้วยกันในเรื่องของทางด้านวิชาการ ในเรื่องของการส่งเสริมความสัมพันธ์ การค้า การแลกเปลี่ยนกันนะครับในรายละเอียดเดี๋ยวทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คงจะให้เพิ่มเติมครับ